ระมัดระวังเรื่องของฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง
อืม
โดยเฉพาะวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า สิงหาคม อาจจะมีฝนตกหนักในหลาย ๆ พื้นที่
ค่ะ
โดยเฉพาะในพื้นที่ต่างจังหวัดนะครับ ต้องติดตามดูครับว่าสถานการณ์ฟ้าฝนตอนนี้เป็นอย่างไร แล้วก็สถานการณ์น้ำตอนนี้ในเขื่อนแต่ละเขื่อน และพื้นที่ไหนต้องเตรียมรับมือน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากกันบ้างนะครับ พูดคุยในประเด็นนี้กันครับกับท่านดร.ทวีศักดิ์ ธนเดโชพล รองอธิบดีกรมชลประทานครับ ตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณทรงพลและคุณอนุดาและผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะค่ะท่านรองคะวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะอะไรน่าห่วงที่สุดคะ
ครับ ครับก่อนอื่นอยากจะนำเรียนนะครับให้ทางผู้ฟังนะครับได้รับทราบถึงว่าการคาดหมายฤดูกาลของกรมอุตุนิยมวิทยาของเราก่อนว่า
ครับ
ได้มีการคาดหมายว่าฤดูฝนเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะสิ้นสุดกลางเดือนตุลาใช่ไหมครับ
ครับ
แต่จังหวัดเนี่ยห้าเดือนเศษเนี่ยก็จะมีช่วงที่ฝนทิ้งช่วงอย่างที่เขานำประกาศไปคือช่วงกลางเดือนมิถุนาถึงกลางเดือนกรกฎาคมอันนี้เกิดขึ้นจริงช่วงนั้นใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วเสร็จปั๊บครับในช่วงเดือนสิงหานะครับกันยาก็จะมีฝนตกชุกนะครับช่วงนี้สิงหากันยาแต่ช่วงสิงหาที่ผ่านมาต้นเดือนถึงกลางเดือนเนี่ยครับฝนน้อยมากนะครับ
ค่ะ
ครับ
เมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยทีนี้ไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นในสิงหากันยาเนี่ยต้องระวังนะครับว่าระยะฝนตกชุกจะมีพายุหมุนเขตร้อนนะครับซึ่งจะพัดผ่านทางภาคอีสานกับภาคเหนือจำนวน หนึ่งถึงสอง ลูกอันนี้ทางกรมอุตุนี่เราก็จับตามองไม่แต่กรมชลประทานเองก็ต้องติดตามสถานการณ์สภาพอากาศอยู่นะครับเพื่อจะได้บริหารจัดการน้ำได้ฤดูฝนเองจะหมดออกกลางเดือนตุลานี้ถ้าพูดถึงณเวลานี้ครับก็เหลือมันไม่ถึงสองเดือน
อืม ครับ อืม
นะครับที่อาจจะเข้าจะที่ฝนจะหมดนะครับตรงนี้สิ่งสำคัญในช่วงปีนี้เองนะครับนักวิชาการต่างๆหรือทั้งกรมอุตุนิยมวิทยาก็มีประกาศก็ประกาศมาว่าจะถึงเรื่องปรากฏการณ์เอลนีโญอันนี้หมายถึงว่าปริมาณฝนจะน้อยกว่าที่เคยเกิดขึ้นมาอุณหภูมิจะสูงขึ้นและเสร็จการแจ้งเตือนปรากฏการณ์เอลนีโญเนี่ยครับก็มีการติดตามอย่างต่อเนื่องว่าปรากฏการณ์นี้จะมีกำลังอ่อนนะครับมีแนวโน้มจะรุนแรงขึ้นในเดือนตุลาถึงเดือนธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ครับ
และอาจจะนะครับมีกำลังจากนั้นจะมีกำลังอ่อนลงต่อเนื่องไปจนถึงเดือนกุมภาถึงเมษาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดหมายถึงว่าอยู่เราข้ามปีเพราะฉะนั้นเองนะครับผลที่ปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นมาเนี่ยทำให้ปริมาณน้ำนะครับที่จะเข้าเขื่อนเราถือว่าน้อยนะเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว
ค่ะ
เพราะว่าเนื่องจากฝนที่ตกมานะครับปัจจุบันตั้งแต่หนึ่งมกราคมถึงเดือนสิงหาเนี่ยตกน้อยกว่าค่าเฉลี่ยถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในภาพรวมของประเทศนะครับ
ครับ
สิ่งสำคัญนะครับในภาคเหนือถือว่าเป็นแหล่งต้นน้ำของเรานะครับตกต่ำถึง ยี่สิบเก้า เปอร์เซ็นต์ ที่เคยเกิดขึ้นมาหรือกระทั่งภาคกลางเองนะครับซึ่งเป็นอู่ข้าวอู่น้ำเราเนี่ยตกต่ำกว่าถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับภาคอีสานตกต่ำกว่าค่าเฉลี่ยถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ ภาคตะวันออกนะครับก็ตกต่ำถึง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นภาคใต้นะครับตกต่ำกว่าเฉลี่ยไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ส่งอิทธิพลตรงนี้ทำให้นะครับปริมาณน้ำนะครับที่ไหลเข้าเขื่อนของเรานะครับมีปริมาณน้อยนะครับยกตัวอย่างเช่นเมื่อเทียบกับอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ สามสิบห้า แห่งที่กระจายตัวอยู่ทั่วประเทศนะครับเมื่อเทียบกับปีแล้วในเวลาเดียวกันนะครับปีแล้วนะครับตั้งแต่หนึ่งตั้งแต่หนึ่งพฤษภามาเนี่ยครับ
ครับ
ไหลนะครับเข้าเขื่อนนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร
อืม
แต่ปีนี้ไหลเข้าเพียง หนึ่งหมื่น ล้านน้อยกว่าถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
สำหรับในลุ่มเจ้าพระยาถือว่าเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของประเทศไทยนะครับมีสี่เขื่อนหลักเรือประกอบด้วยเขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์เขื่อนแควน้อยเขื่อนป่าสักปีที่แล้วนะครับไหลเข้าเขื่อนนะครับ หกพันเจ็ดสิบ ล้านแต่ปีนี้ครับไหลเข้าเพียงนะครับ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรเองหรือน้อยกว่าเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับนี้เองส่งผลให้ปริมาณน้ำนะครับที่อยู่ในเขื่อนมีน้อยนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับในบริหารจัดการน้ำเองเรามีการจัดลำดับความสำคัญนะครับว่าอันดับหนึ่งน้ำอุปโภคบริโภคต้องมาก่อนสองรักษานิเวศสามเกษตรสี่อุตสาหกรรมแต่ในฤดูปีนี้นะครับมีการทำนาปีแล้วนะครับถึง
ครับ
เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ในลุ่มเจ้าพระยาตรงนี้เรามีน้ำหล่อเลี้ยงจนถึงสิ้นสุดนะครับการเก็บเกี่ยวนะครับสิ่งสำคัญเองนะครับน้ำสถานการณ์น้ำปัจจุบันนะครับในเขื่อนขนาดใหญ่ขนาดกลางทั้งหมดนะครับก็จำนวนทั้ง สี่ร้อยเจ็ดสิบ แห่งนะครับเรามีน้ำปัจจุบันอยู่ประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับเมื่อเทียบกับปีแล้วนะครับน้อยกว่าปีแล้วถึงประมาณ ห้าพันห้าร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรครับ
อืมครับก็เท่ากับว่าปริมาณน้ำในปีนี้ถือว่าน้อยกว่าปีที่ผ่านๆมาเราก็จะต้องมีการจับตาดูเรื่องของปริมาณน้ำที่น้อยลงแล้วก็ภัยแล้งใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับเพราะว่าฤดูฝนเนี่ยปีนี้นะครับเหลือประมาณสองเดือนคิดว่า
ครับ
เราสามารถบริหารจัดการในการเพาะปลูกข้าวนาปีได้นะครับแต่ต้องขอความร่วมมือพี่น้องเกษตรกรว่าในกรณีที่มีการเก็บเกี่ยวนาปีไปแล้วนะครับขอความร่วมมือคืองดทำนาปีต่อเนื่องนะครับ
อืม ครับ
บางที่ในลุ่มเจ้าพระยาเนี่ยเก็บเกี่ยวประมาณสักเก้าเกือบล้านไร่แล้วก็เลยต้องขอความร่วมมือพี่น้องเกษตรกรนะครับขอความร่วมมืองดทำนาปีต่อเนื่องครับ
ครับ อืมครับเอ๊ะเห็นว่าช่วงนี้จะมีฝนตกหนักไหมครับเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเนี่ยต้องมีพื้นที่ไหนต้องจับตามองเป็นพิเศษบ้างครับ
อันนี้นะครับที่นำเรียนว่าในช่วงสิงหากันยาจะเป็นช่วงที่ฝนตกชุกเพราะฉะนั้นเองเราต้องมาติดตามสถานการณ์น้ำฝนนะครับเกี่ยวเรื่องฝนตกกรมชลประทานเองถือเป็นหน่วยงานปฏิบัติโดยมีมีมีสำนักงานสำนักงานชลประทานแห่งชาติหรือสตนช.
ครับ
เป็นหน่วยงานกำกับนะครับ
ค่ะ
การดำเนินการของกรมชลประทานเองก็มีการวิเคราะห์พื้นที่เสี่ยงหรือกระทั่งมีการกำหนดคนการจัดสรรเครื่องมือลงไปในประจำพื้นที่เสี่ยงอย่างยกตัวอย่างเช่นในภาคเหนือเองในลุ่มของน้ำยมเองก็จังหวัดสุโขทัยหรือกระทั่งแถวจังหวัดแพร่เองแล้วก็มีการ จัดสรรคนกำหนดเครื่องมือจัดสรรเครื่องมือลงไปนะครับตรงนี้ครับ
ครับ อืม ครับ แล้วเรื่องของการเตรียมรับมือในพื้นที่ต่างๆแล้วครับ กรุงเทพปริมณฑลแล้วก็ต่างจังหวัดเรื่องของการที่จะรับมือน้ำท่วม เพราะบอกว่าสิงหากันยา สิงหาถึงกันยาเนี่ยก็จะมีปริมาณน้ำฝนอาจจะมากกว่าในวันนี้ฮะ เราเตรียมการไว้ยังไงบ้างฮะ
ครับตรงนี้นะครับ ครับทางกรมชลประทานเองนะครับก็มีหน่วยปฏิบัติกระจายตัวอยู่ทั่วประเทศทุกจังหวัดเลยที่สำคัญคือรัฐบาลเองก็มีมาตรการนะครับในการรับมือน้ำฝนอยู่สิบสองมาตรการนะครับไม่ถึงว่าเรื่องการวิเคราะห์พื้นที่เสี่ยงการจัดสรรเครื่องไม้เครื่องมือการกำจัดสิ่งกีดขวางน้ำเนี่ยตรวจสอบความมั่นคงของเขื่อนเราดำเนินการตามสิบสองมาตรการทั้งหมดที่สำคัญเองในปีนี้เองเนื่องจากว่ามีสถานการณ์เอลนีโญนะครับเข้ามาด้วยก็มีการกำหนดอีกสามมาตรการเพิ่มเติมเข้ามาโดยเฉพาะเรื่องของการจัดสรรน้ำที่เป็นไปตามลำดับความสำคัญหรือทั้งการควบคุมการเพาะปลูกข้าวนาปีต่อเนื่องอีกทั้งการบริหารจัดการน้ำให้มีประสิทธิภาพสูงสูงสุดนะครับนี่สิ่งสำคัญเองในพื้นที่ชุมชนเมืองหรือกทมอยากให้มองในเชิงระบบนะครับเพราะว่ากทมเองถือว่าเป็นลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่าง
ครับ ครับ ครับ
เรามีแม่น้ำสายหลักคือปิงวังยมน่านใช่ไหมครับเราแบ่งเป็นสองสามช่วงช่วงตอนบนหรือคือช่วงเขื่อนขึ้นไปเนี่ยเขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์เขื่อนแควน้อยเขื่อนป่าสักเราจะใช้ยุทธศาสตร์คือหนึ่งเราจะกักตอนบนหน่วงตอนกลางเร่งตอนปลายนะครับตรงนี้ใน
ครับ
ค่ะ
การจัดการน้ำซึ่งในใช้เขื่อนเจ้าพระยาเป็นตัวบริหารจัดการนะครับถ้าเรายืนอยู่บนเขื่อนเจ้าพระยาเราหันหน้าตามน้ำนะครับซ้ายมือของเราคือฝั่งตะวันออกในฝั่งตะวันออกเองถือว่าเป็นฝั่งที่สำคัญที่จะลำเลียงน้ำจากตอนเหนือลงมานะครับผ่านทางเขื่อนอ่าแม่คลองชัยนาทป่าสักผ่านคลองระพีพัฒน์คลองสิบสามออกคลองพระองค์จนถึงอ่าวไทยสิ่งสำคัญนะครับตรงนี้ครับทั้งสองฝากฝั่งเนี่ยเรามีเครื่องสูบน้ำนะครับที่คอยเร่งการระบายน้ำโดยที่ไม่เอาน้ำเข้าทางในเขตชุมชนเมืองหรือกทมฝั่งตะวันออกเรามีการผ่านสูบน้ำมาทางแม่น้ำนครนายกแม่น้ำบางปะกงเจ้าพระยาหรืออ่าวไทยเนี่ยได้ถึงอัตราวันละนะครับหกสิบแปดล้านลูกบาศก์เมตร ส่วนฝั่งตะวันตกเองก็จะมีแม่น้ำสายหลักคือแม่น้ำท่าจีนนะครับหรือกระทั่งแม่น้ำน้อยเราสามารถจะระบายน้ำลงสู่อ่าวไทยออกแม่น้ำท่าจีนเนี่ยไม่น้อยกว่าวันละห้าสิบเก้าล้านลูกบาศก์เมตรครับที่สามารถจะป้องกันชุมชนเมืองตรงนี้ได้ครับ
อืม ค่ะ เครื่องมืออะไรเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว แต่หากมีเหตุจำเป็นเร่งด่วนในบางพื้นที่ประชาชนติดต่อกรมชลประทานให้ช่วยเหลือได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
ครับถ้าเกิดอยู่ในพื้นที่เรามีโครงการชลประทานจังหวัดนะครับหรือมีฝ่ายส่งน้ำอยู่ห้าร้อยเก้าสิบแปดหน่วยในพื้นที่นะครับสามารถติดต่อได้โดยตรงกรณีที่ไม่สามารถติดต่อได้สามารถใช้นะครับฮอตไลน์หนึ่งสี่หกศูนย์นะครับติดต่อได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงในช่วงเกิดภาวะฝนตกหรือน้ำท่วมนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับวันนี้ขอบคุณท่านมากนะครับที่มาพูดคุยกันครับ
ครับด้วยความยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับท่านดรทวีศักดิ์ธนเดโชพลรองอธิบดีกรมชลประทานนะครับนี่คือประเด็นเรื่องของการรับมือฝนตกหนักนะฮะในช่วง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า สิงหาคม